สวัสดีค่ะ วันนี้แอมม่าจะมาเล่านิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านแข่งกับสายฝนนะคะ อาจจะมีเสียงฝนมารบกวนเสียง นิยายเรื่องสั้นของแอมม่า อยู่บ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ต้องขออภัยในเรื่องเสียงฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาเข้าเรื่องนิยายกันเถอะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอาทร อ้าว หนูทิพย์ สวัสดี สวัสดี มามาหนูตามสบายเถอะนะ นั่งก่อนสิ ขอบคุณค่ะ คุณอา ทิพย์เพิ่งจะได้เจอกันกับคุณอาทรเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ทิพย์จำได้ พ่อของเธอยังไม่เสียจากไป เธอได้เจอกับคุณอาทรครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคุณอาทรยังเป็นหนุ่ม อ่อนๆ วัยรุ่นอยู่เลยค่ะ และทิพย์เองตอนนั้นก็ กำลังเป็นเด็กจำความได้ เพิ่งกำลังอยู่ป หนึ่ง ป สอง เองค่ะ แต่ตอนนี้ทิพย์ได้โตขึ้นมาเป็นสาวแล้ว ส่วนคุณอาทร ก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้วค่ะ รูปร่างหนาหุ่นใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ของ คุณอาทร ช่างเป็นสเปคที่โดนใจทิพย์จริงๆ ดูคุณอาทรคงสบายดีนะคะ ดูยังหล่อและหุ่นดีเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ คุณอา อาก็สบายดีเหมือนเดิมนั่นแหละ แหมทิพย์น่ะชมแต่อาว่าหล่อ ส่วนทิพย์เองก็สวยเหมือนกันนะ ค่ะคุณอา แล้วหนูทิพย์ทานข้าวเช้ามาหรือยังล่ะ ยังเลยค่ะคุณอา ถ้างั้นก็พอดีเลยนะ อาเพิ่งจะทำกับข้าวเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ย ทานข้าวเช้าพร้อมกันกับอาที่นี่เลยนะ ทิพย์ ได้ค่ะคุณอา แล้วคุณอาอยู่บ้านกับใครเหรอคะ อาก็อยู่กับลูกสาวน่ะ ส่วนแม่ของเขาก็ไปสบายแล้วละ อ้าว เสียใจด้วยนะคะคุณอา ไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ กับข้าวของคุณอาทำน่ะ อร่อยทุกเมนูเลยนะ ทิพย์ ค่ะคุณอา ทิพย์ได้ยินแบบนี้ ทิพย์อยากจะลองชิมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทานข้าวกัน เดี๋ยวอาขอตัว เรียกไมค์มาหาทิพย์ก่อนนะ ได้ค่ะคุณอา ไมค์ ไมค์เอ้ย มาหาน้าทิพย์หน่อยลูกน้าทิพย์มาหาน่ะ ค่ะพ่อ อุ๊ยสวัสดีค่ะน้าทิพย์ สวัสดีจ้าน้องไมค์โอ้โห น้องไมค์โตเป็นสาวแล้วเหรอคะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเองโตขึ้นเป็นสาวน่ารักมากเลยค่ะคุณอา ก็ใช่นะสิทิพย์ อาน่ะเลี้ยงลูกเองกับมือเลยนะ ทำทุกอย่าง เป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ให้เขาน่ะ ดีแล้วล่ะค่ะคุณอาคุณอาเก่งที่สุดเลยนะคะ ทิพย์ยังปลื้มใจแทนน้องไมค์เลยค่ะที่ได้คุณพ่อแบบคุณอามาเป็นคุณพ่อดูแลได้ดีมากเลยค่ะ ขอบใจมากนะหนูทิพย์อาก็จะพยายามทำให้เต็มที่ทำจนสุดความสามารถของอานั่นแหละ ค่ะคุณอา ทิพย์ยิ้มเมื่อเห็นไมค์ดูน่ารักตามวัยกำลังกินกำลังนอนทิพย์อมยิ้มที่มุมปากเบาๆก่อนจะละสายตาออกจากไมค์และเหล่ตาไปมองดูอาอาทร วันนี้ทิพย์มาบ้านคุณอาทรเพื่อที่จะขอไปฝึกงานด้วย แม่ของทิพย์เล่าให้ฟังว่าคุณอาทร เป็นผู้จัดการอยู่บริษัท แห่งหนึ่ง แต่น่าเสียดายมันไกลจากที่พักของเธอมากและไกลจากที่มหาลัยของทิพย์ที่เรียนอยู่ด้วย แต่ในเมื่อเป็นความตั้งใจของแม่ที่อยากจะให้ทิพย์มาฝึกงานกับอาทร ทิพย์เลยไม่อยากขัดใจแม่อยากจะไปที่อื่น ทิพย์ จึงทำให้แม่สมหวังดังที่แม่ตั้งใจไว้กับตัวเธอค่ะ คุณอาทรเป็นคุณอาเป็นญาติแท้ๆของทิพย์ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เป็นคนเดียวที่แม่เชื่อใจมากที่สุด เป็นญาติสนิทกันทางพ่อของเธอนั่นเองค่ะ ในระหว่างที่ทิพย์ได้นั่งทานข้าวพร้อมกับคุณอาทรอยู่นั่น น้องไมค์ก็นั่งอยู่ด้วยคนคุณอาทรมองมาที่ทิพย์และได้ตักกับข้าวเมนูหนึ่งให้ทิพย์ทานดู ทิพย์ ลองทานชิมอาหารที่อาทำเองดูสิอร่อยนะ ค่ะคุณอา อ้าวนี่ ลองชิมดูสิ อาตักให้นะ ขอบคุณมากค่ะคุณอา ทิพย์รู้สึกเขินอายคุณอาทรมากเมื่อเห็นคุณอาทรดูแลและใส่ใจทิพย์เป็นพิเศษทิพย์รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกตัวเกร็งไปหมด ทิพย์ค่อยๆเกลี่ยข้าวและช้อนข้าวชิมเข้าที่ปากของตัวเองอย่างอ่อนโยนแบบช้าๆอืมอร่อยดีนะคะคุณอาฝีมือคุณอาเนี่ยไม่เบาเลยนะคะ ทานเยอะๆนะทิพย์ อ่ะนี่ของน้องไมค์ ขอบคุณมากค่ะพ่อ ทิพย์มองดูคุณอาทรครู่หนึ่งเมื่อเห็นคุณอาทรได้ให้ความอบอุ่นแก่น้องไมายลูกสาวของเขา ทิพย์รู้สึกประทับใจมากๆกับคุณอาทรที่ทำหน้าที่ได้ทั้งพ่อและแม่ได้เป็นอย่างดี และดีใจกับน้องไมายด้วยจนทิพย์เองก็ทึ่งกับคุณอาทร ทั้งจะเรื่องงานในบริษัททั้งจะเรื่องรับผิดชอบในบ้านและก็ลูกทิพย์คิดสงสารคุณอาทรเมื่อรู้ว่าคุณอาทรต้องทำงานหนักจนทิพย์ไม่กล้าที่จะรบกวนคุณอา ไม่อยากจะทำตัวให้เป็นภาระคุณอาในตอนนี้เลยแต่ทิพย์เองก็เห็นใจแม่อยากจะให้แม่ได้สบายใจเมื่อรู้ว่าทิพย์มาฝึกงานกับคุณอา ทิพย์เองก็จำเป็น ต้องได้มาฝึกงานที่นี่กับคุณอาเหมือนกัน คุณอาคะ ปีนี้ทิพย์ก็จะจบมหาลัยแล้วนะคะเป็นปีที่ทิพย์ได้ออกฝึกงานด้วยทิพย์ขอมาฝึกงานกับคุณอาที่นี่ได้หรือเปล่าคะ อ้าวทำไมจะไม่ได้ล่ะทิพย์ อายินดีนะที่ หนูอ่ะใกล้เรียนจบแล้วและอาก็ยินดีจะรับหนูเข้ามาฝึกงานที่นี่ ดีซะอีกน่ะจะได้มาพักอยู่ที่บ้านเดียวกับอา และมาดูแลน้องไม้ช่วยอาด้วยน้องไม้ก็จะได้มีเพื่อนเล่นด้วยยังไงล่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณอา แล้วทิพย์จะมาวันไหนบอกอานะอาจะไปรับ ได้ค่ะ ทิพย์ทานข้าวมื้อเช้ากับคุณอาทรเป็นมื้อที่อิ่มและมีความสุขมากๆที่ได้ยินข่าวดีจากคุณอา และ เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆที่เห็นความน่ารักของคุณอาอยู่ไม่น้อยในวันนี้ ทิพย์ขอตัวกลับก่อนนะคะคุณอา นี่ก็รบกวนคุณอามานานแล้วค่ะ อ๋อ ถ้ายังไงก็โทรหาอานะเดี๋ยวอาจะไปรับ ค่ะคุณอาทิพย์กลับละค่ะ ทิพย์เดินทางกลับบ้านพักอย่างมีความหวังมากเพราะทิพย์รู้ดีว่าถ้าได้มาฝึกงานกับคุณอาทรที่นี่ อนาคตของเธออาจจะก้าวไกลมากกว่านี้ความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวของคุณอา ทิพย์มีสูงมากทิพย์ตั้งใจฝึกฝนหมั่นไปเรียนทุกวันจนถึงวันที่ต้องได้ออกฝึกงาน ฮัลโหลคะคุณอาคะทิพย์ได้ออกฝึกงานแล้วค่ะ วานให้คุณอามารับทิพย์ที่ห้องพักหน่อยนะคะ อ้าวหรอกเหรอทิพย์ เดี๋ยวรออาอยู่ที่พักนะเดี๋ยวตอนเย็นอาจะออกไปรับเพราะตอนนี้อาทำงานอยู่ ได้ค่ะคุณอาถ้างั้นทิพย์เตรียมของรอแล้วกันนะคะ ดีมากทิพย์จัดของให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวตอนเย็นอาไปถึงก็กลับมาเลย ได้ค่ะคุณอา ทิพย์เองก็เตรียมตัวอย่างจริงจังตั้งใจมากเพื่อความหวังอยากจะได้มาฝึกงานกับคุณอาให้มีอนาคตที่ดี ดั่งความตั้งใจของคุณแม่ที่วางไว้ เมื่อทิพย์พับเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่สองใบ เพื่อการออกฝึกงานครั้งนี้ทิพย์จะไปนานมากประมาณถึงสามเดือนได้กว่าจะผ่านการทดลองงาน จากคุณอาทร ทิพย์ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ เพื่อ ที่จะรอคุณอาเธออาบน้ำแต่งตัวอย่างเรียบร้อย ทำความสะอาดห้องพักเก็บข้าวของไว้ให้เป็นระเบียบ เธอจัดการเรื่องค่าห้อง ไว้เพื่อเธอจะได้กลับมาอีกครั้ง ป้าจ๊ะทิพย์ฝากดูแลห้องด้วยนะจ๊ะตอนนี้ทิพย์จะออกไปฝึกงานอยู่ข้างนอกนะคะ อาจะออกไปฝึกงานแล้วเหรอลูกอีกนานไหมหนูทิพย์ถึงจะกลับมาน่ะ ก็อีกสักประมาณสามเดือนได้นะคะคุณป้าแต่ทิพย์ก็จะมาไปไปมามาดูข้าวของอยู่ในห้องเหมือนกันล่ะค่ะคุณป้า อ๋องั้นก็ดีเลยนะ งั้นค่าเช่าป้า ก็ยังให้ป้าเก็บอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ค่ะคุณป้าทิพย์จะเช่าห้องไว้อย่างนี้ไปซะก่อนเพราะทิพย์เองก็จะได้กลับมาที่นี่เรียนที่นี่ต่ออีกเหมือนเดิมนะคะ อ๋อได้ได้โชคดีนะหนูทิพย์แล้วใครมารับล่ะ คุณอาหนูเองค่ะคุณอาจะมารับทิพย์ไปอยู่ด้วยที่บ้านนะคะ เพราะว่าทิพย์จะได้ไปฝึกงานกับคุณอาที่นั่นนะคะ อ๋อดีแล้วล่ะนะ ที่ได้คุณอามีญาติพี่น้องได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งมีงานการที่มั่นคงทำ เราจะได้พลอยสบายไปด้วยใช่ค่ะคุณป้า ทิพย์ฝากด้วยนะคะ ได้จ้า หลังจากที่ทิพย์ได้คุยกับคุณป้าเจ้าของห้องเช่าแล้วไม่นานคุณอาทรก็ได้ขับรถมาถึงที่พักของเธอเป็นที่เรียบร้อย ผู้ชายรูปร่างหุ่นหนาร่างใหญ่ อ้วนท้วมมีกล้ามเป็นมัดมัด ได้สะดุดตาเธอในวันนี้คุณอาทรแต่งตัวเท่อย่างบอกไม่ถูก ในชุดที่คุณอาได้ใส่ไปทำงานวันนี้ดูเท่มากๆเป็นสุภาพบุรุษไม่เหมือนวันที่เธอไปหาอยู่ที่บ้าน เพราะวันนั้นคุณอาใส่เสื้อผ้าฟรีสไตล์อยู่ที่บ้าน มาดแมนก็ไม่ค่อยจะจับเท่าไหร่ แต่เรื่องของเรื่องคุณอาหล่ออยู่แล้วใส่ชุดไหนก็หล่อแต่วันนี้ ทิพย์เห็นคุณอาใส่ชุดไปทำงานวันนี้ดูหล่อซะมากกว่า ทิพย์รู้สึกว่าจะชอบแล้วสินะกับคุณอา หุ่นใหญ่หน้าหล่อคนนี้ คุณอาเชิญเข้ามาในห้องพักก่อนค่ะ และแล้วคุณอาก็ได้เดินตามทิพย์ไปในห้องพักของเธอ ซึ่งเธอได้เตรียมกระเป๋าวางเรียงรายอยู่พื้นข้างในห้องเพื่อที่จะเก็บ ย้ายขนของไปกับคุณอา ข้าวของของทิพย์ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะคุณอา โอ้โหทิพย์ ทำไมมีของน้อยนิดเดียวเองอะ ก็ทิพย์อยู่ตัวคนเดียวนะคะคุณอาของใช้จำเป็นก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ อ่ะงั้น รีบเก็บขึ้นรถเรากันเถอะจะได้กลับ ค่ะคุณอา อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะคุณอาอย่าเพิ่งไปทิพย์ลืมของนะคะ ทิพย์เองก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองมีใจให้กับคุณอาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่รู้สึกว่าเมื่อเวลาได้อยู่ใกล้คุณอาแล้วทิพย์รู้สึกตื่นเต้นมากๆและรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้คุณอา ทิพย์ลืมอะไรหรือเปล่าอะ ทิพย์ลืมกุญแจห้องนะคะคุณอาเดี๋ยวทิพย์ขอหาดูก่อนแล้วกันนะคะว่าอยู่ตรงไหน ทิพย์พยายามหากุญแจห้องหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนคุณอาได้เดินย้อนกลับมาที่ห้องของเธออีกครั้งและก็ได้มาช่วยทิพย์หากุญแจ ในห้อง เจอหรือยังทิพย์ ยังไม่เจอเลยค่ะคุณอาคุณอาทิพย์วานให้คุณอาช่วยหาให้ทิพย์ ได้ไหมคะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวอาช่วยหาอีกแรงนะ คุณอาทรอดใจที่จะหากุญแจช่วยทิพย์ไม่ได้ภายในห้อง คุณอาเองก็รู้สึกใจหายเมื่อได้ยินว่ากุญแจห้องของทิพย์หาไม่เจอกลัวว่าทิพย์จะเข้าห้องไม่ได้ แต่ในใจทิพย์จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะหากุญแจนั้นให้เจอง่ายๆเพราะทิพย์ก็อยากจะอยู่กับคุณอาทรอยู่ในห้องของเธออยู่นานๆเพราะเธอรู้สึกว่าเธออยู่กับคุณอาทรสองคนเธอรู้สึกอบอุ่นมากๆเมื่อได้อยู่ใกล้คุณอา อ่ะนี่ไงเจอแล้วทิพย์ คุณอาทรเหลียบไปเห็นกุญแจอยู่ใต้โต๊ะทีวีของเธอนั่นเองค่ะ ซึ่ง ทิพย์เป็นคนเอาไปวางไว้ตอนนั้นเธอก็คงอาจจะลืมเพราะด้วยความที่ตื่นเต้นดีใจมากๆเลยทำให้เธอขาดสติไปชั่วขณะ โอ้ยคุณอา วางอยู่นี่เองเหรอคะ ทิปนี่แย่จริงๆเลยค่ะ วางของไว้ก็ลืม ไม่เป็นไรหรอกทิป ทีหลังก็เก็บไว้ดีๆแล้วกันนะ ค่ะคุณอา งั้นเราไปกันเถอะค่ะ จากนั้นทิพย์ก็ได้ขนของเข้าไปที่บ้านพักกับคุณอา อย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไป สามชั่วโมง ทิพย์ก็ได้ไปถึงบ้านของคุณอาทร หลังจากนั้นมาเมื่อเธอได้เข้าไปอยู่บ้านคุณอาทรแล้ว ทิพย์เองก็รู้สึกว่า อยากจะช่วยอาทำโน่นทำนี่ที่บ้านของคุณอา เพื่อจะได้ให้คุณอารู้สึกผ่อนคลาย หายเหนื่อยในเรื่องการทำการบ้าน ให้กับน้องไมค์ คุณอาคะ กว่าทิพย์จะได้ไปฝึกงานที่บริษัทคุณอาอีกวันไหนหรอคะ เดี๋ยวอาไปเคลียร์ก่อนนะว่าจะให้หนูอยู่แผนกอะไร ได้ค่ะคุณอา ช่วงนี้คุณอาไปทำงานเหนื่อยทุกวัน คุณอาไม่ต้องมาทำเรื่องงานบ้านอีกต่อไปแล้วนะคะ เรื่องงานบ้านเนี่ยยกให้ทิพย์ทำแทนคุณอาก็ได้นะคะ ส่วนน้องไมค์ทิพย์ก็จะดูแลแทนในระหว่างที่ทิพย์ยังว่างอยู่นะคะ ก็ได้ทิพย์ อาขอบใจทิพย์มากนะ ที่ช่วยอาดูแลได้ตั้งเยอะเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะคุณอา ทิพย์เต็มใจค่ะ จากนั้นทิพย์ก็ได้รับผิดชอบเรื่องงานของเธอที่ได้รับปากจากคุณอาทรไว้ เธอทำให้อย่างเต็มที่และดีที่สุดที่เธอสามารถที่จะทำได้ หลังจากที่คุณอาเลิกงานมาอีกครั้ง คุณอา เหนื่อยหรือเปล่าคะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกทิพย์ วันนี้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มาให้ทิพย์ช่วยถอดชุดสูทให้นะคะคุณอา เออก็ดีเหมือนกันทิพย์ ทิพย์ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆคุณอา แล้วค่อยๆถอดเสื้อชุดสูทของคุณอาออกมา เสื้อคลุมด้านนอก ที่คุณอาได้สวมใส่ เวลาจะไปทำงาน ทิพย์ค่อยๆเดินอ้อมมาข้างหลังคุณอา แล้วใช้นิ้วมือกดที่ไหล่ของคุณอาเบาๆอย่างอ่อนโยน เพื่อให้คุณอารู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้น คุณอารู้สึกดีหรือเปล่าคะ ดีมากเลยทิพย์ อาปวดไหล่ตรงนี้แหละ กดให้อาแรงๆหน่อยสิ ได้ค่ะคุณอา เดี๋ยวทิพย์จะกดให้แรงๆอีกนะคะ คุณอาจะได้รู้สึกสบายมากกว่านี้ ทิพย์ใช้หัวแม่มือทั้งสองข้าง กดไปที่ไหล่ของคุณอาอีกครั้ง และเธอก็ค่อยๆ ขยับมาหาที่ต้นคอของคุณอา แล้วก็นวดเบาๆอย่างอ่อนโยน ทำให้คุณอารู้สึกผ่อนคลาย ที่โซฟาอยู่ด้านล่าง ส่วนน้องไมค์เอง วันนี้ก็ได้ทำการบ้านอยู่ที่ห้องเหมือนเคย เธอไม่ค่อยจะมาสนใจเรื่องราวของพ่อตัวเองสักเท่าไหร่ รู้แต่ว่าเธออยู่บ้านหลังนี้แล้ว เธอรู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆ ที่มีน้าทิพย์เข้ามาอยู่ด้วย ทิพย์กดบีบนวดให้คุณอาไปมา จนคุณอารู้สึกดี และเคลิ้มไปตามๆกันเลยค่ะ ทำให้คุณอาแต่ละวันขาดการบีบนวดจากทิพย์ไม่ได้เลย ทิพย์บีบนวดให้คุณอา จนคุณอารู้สึกติดใจ และอยากจะให้เธอบีบนวดให้แบบนี้เป็นทุกวัน คุณอาคะ ทิพย์ภูมิใจนะคะที่ได้ทำเพื่อคุณอา ที่เห็นคุณอาเลิกงานมา แล้วทิพย์มาบีบนวดให้คุณอาแบบนี้ ทิพย์เห็นคุณอามีความสุขแบบนี้ ทิพย์ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ และทิพย์เองก็อยากจะขอคุณอา ว่าหลังจากเลิกงาน ทิพย์จะขอบีบนวดให้คุณอาแบบนี้ เป็นประจำทุกวันได้หรือเปล่าคะ ได้สิทิพย์ อาก็ชอบนะ ฝีมือแล้วก็น้ำหนักมือของทิพย์น่ะ กำลังพอดีเลย อาชอบทำแบบนี้แหละ จริงเหรอคะคุณอา ทิพย์ก็ไม่เคยนวดให้ใครมาก่อนเลยนะคะ คุณอานี่แหละค่ะ เป็นคนแรกของทิพย์เลย ที่ทิพย์ได้มานั่งนวดให้ อืม ถือว่าอาเนี่ยให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับทิพย์ก็แล้วกันนะ แบบนี้แหละถูกใจอาแล้ว ทิพย์รักคุณอานะคะ อาก็รักทิพย์นะ รักทิพย์ เหมือนทิพย์เป็นหลานอาคนคนหนึ่งน่ะ เปล่านะคะคุณอา แต่ทิพย์ไม่ได้คิดกับอาแบบนั้นนะคะ ทิพย์คิดไปมากกว่านั้นอีกนะคะคุณอา ทิพย์ ทิพย์เป็นหลานของอานะ ทิพย์จะคิดไปมากกว่านี้ไม่ได้ และอีกอย่างทิพย์มาฝึกงานกับอานะ อาคิดกับทิพย์อย่างนั้นไม่ได้หรอก ไม่รู้สิคะ แต่ไม่รู้ทำไมทิพย์ถึงมีความรู้สึกคิดกับอาแบบนั้นล่ะค่ะ อาจจะเป็นเพราะทิพย์ขาดความอบอุ่น ทิพย์เมื่อได้มาอยู่กับคุณอากับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ทิพย์ก็เลยอยากจะได้ความอบอุ่นกลับคืนมานะคะคุณอา โธ่ทิพย์ ทิพย์นี่เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งเลยนะ ตามที่อาเห็นมาน่ะ โชคดีแล้วล่ะที่ทิพย์ได้มาฝึกงานกับอา จะได้ไม่ต้องไปที่อื่น อายิ่งเป็นห่วงทิพย์มากกว่านี้ ถ้าเห็นทิพย์ไปฝึกงานที่อื่น แล้วโดนคนรังแกน่ะ อาจะทำให้ทิพย์ ฝึกงานอยู่ที่นี่ได้แบบสบายๆ จะได้ไม่ต้องคิดกังวลเรื่องอะไร อาจะทำให้ทิพย์สบายใจที่สุดนะ ขอบคุณมากค่ะคุณอา ที่ดูแลอุปถัมภ์ทิพย์มาโดยตลอด ทิพย์ได้ยินแต่แม่เล่าให้ฟังว่าคุณอาเป็นคนใจดี และเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน ทิพย์ก็เพิ่งจะมาเห็น ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ทิพย์เชื่อคุณแม่แล้วนะคะ ว่าคุณอาเป็นคนดีจริงๆ เอาล่ะทิพย์ อาก็ทำตามความสามารถของอา และทำตามหน้าที่ของอาก็เท่านั้นเองแหละ เอาล่ะ ไปนอนได้แล้วปะ อาหายเหนื่อยแล้ว ค่ะคุณอา เมื่อทิพย์ได้แยกทางกับคุณอา ต่างคนก็ละ เดินเข้าไปที่ห้องของตัวเอง ส่วนคุณอาทรก็ได้เดินตรงไปที่ห้องของน้องไม้เพื่อไปดูน้องไม้ลูกสาวของตัวเอง ตอนนั้นคุณอา ก็ยังแปลกใจในความรู้สึกของทิพย์ว่าทำไม ถึงคิดกับตัวเองแบบนั้น แต่ทิพย์เอง ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ ที่ได้เปิดใจให้คุณอาได้ฟังความรู้สึกของตัวเองอยู่ตอนนั้น เธออมยิ้มและภูมิใจอยู่ไม่น้อย ที่ทำให้อาเห็นความรู้สึกของเธอ ทิพย์เข้าไปนอนที่ห้องของตัวเอง ห้องที่คุณอาได้จัดหาไว้ให้ เธอมีหมอนข้างหนึ่งใบ เธอล้มนอนลงที่นอน กอดหมอนข้าง และเธอก็ฝันจินตนาการของเธอ คิดไปต่างๆนานา กลับมาที่คุณอาทร เมื่อคุณอาทรได้เข้ามาดูแลลูกสาวตัวเอง และพาลูกสาวเข้านอนแล้ว คุณอาทรก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ความรู้สึกของคุณอาก็เป็นห่วงทิพย์ขึ้นมาทันที ว่านอนคืนแรกในบ้านหลังนี้ แกจะรู้สึกเป็นยังไง คุณอาค่อยๆย่องขึ้นไปข้างบน ห้องทิพย์เพื่อจะดูแลความสะดวกสบายในเรื่องไฟ ทิพย์เปิดประตูให้อาหน่อยสิ ในช่วงนั้นทิพย์กำลังอาบน้ำอยู่ และได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เธอรีบเดินออกมาจากห้องน้ำ แป๊บหนึ่งนะคะคุณอา เมื่อทิพย์เดินมาเปิดประตูให้กับคุณอาทร เธอได้ใส่ชุดคลุม ด้วยความที่เซ็กซี่ของเธอทำให้คุณอามองเธอแบบไม่กระพริบตาเลยค่ะ ทิพย์เป็นยังไงบ้าง ทิพย์อยู่ได้นะคะคุณอา แต่ว่าทิพย์เออกลัวหน่อยนึงนะคะ กลัวอะไรเหรอทิพย์ กลัวว่าไฟจะดับนะคะคุณอา คุณอามีไฟฉายหรือเปล่าคะ มีสิ เดี๋ยวอาไปเอามาให้นะ เดี๋ยวค่ะคุณอา คุณอายังไม่ต้องไปหรอกค่ะ มาอยู่เป็นเพื่อนทิพย์ก่อนนะคะ จากนั้นทิพย์ก็ได้จับมือคุณอา เดินเข้ามาในห้องอย่างช้าๆ และเธอก็ปิดประตู ทิพย์ได้มอบความสุขให้กับคุณอาอีกครั้ง ด้วยความที่เธอรู้สึกกับอามาตั้งนานแล้ว ส่วนคุณอาเองเมื่อได้กลิ่นดอกไม้หอมๆ คุณอาเองก็ไม่สามารถหยุดยั้งจิตใจให้ตัวเองดอมดมได้ ทั้งสองคนได้สูดดมกลิ่นน้ำหอมกันทั้งคืนเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้นเรื่องใหม่ๆในคลิปหน้า ขอให้ผู้ฟังทุกท่านฟังแล้วขอให้มีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ